เฮ้ย จะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย สงกรานต์นี้ไม่มีรถขับไปเที่ยวเลยอะอยากจะขับ บี เอ็ม ไปเที่ยวสักคันหนึ่ง ที่เนี่ยเขาบอกมีรถเยอะมาก และส่วนลดก็เยอะสุดๆ จะให้หนูเหมาสักสิบคัน หนูก็ไหวค่ะ อยากขับรถ บี เอ็ม ก็มาที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน วันนี้ต้องได้รถ บี เอ็ม กลับบ้านสักคันแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ มี plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะเนี่ย เมื่อกี้เห็นมีดำดงมาเขากำลังหารถ BMW อยู่ใช่ไหมคะ เสียดายจริงๆเลยอะอาอายไม่ได้เจอ ก็เลยเดี๋ยวจะมาขอแนะนำรถ BMW ที่ Europa Motor หน่อยดีกว่าว่าตอนนี้รถมือสองของเรานะคะ มีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ราคาดีทุกรุ่นเลยบอกเลย เนี่ยถ้าได้มาที่นี่นะคะมีรถขับไปเที่ยวสงกรานต์นี้แน่นอน ดำดงเข้ามาถูกที่แล้วล่ะค่ะ อ่ะคุณผู้ชม วันนี้อาอายขอพาทัวร์โชว์รูมของเราเลยนะคะ มีรถให้เลือกนี่โอ้โห แทบจะครบทุกรุ่นเลยนะ งานนี้นะคะคุ้มมากเลย เพราะว่ารถที่คุณชื่นชอบนะคะ รถที่คุณสนใจได้ขับได้จองกันแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ รถสปอร์ตนะคะ นี่เลย BMW สามสองศูนย์ ดี จี ที M Sport ค่ะ มีเข้ามาในสต็อกแล้วนะคะ มีคนทักเข้ามาถามกันด้วยนะ รุ่นนี้นะอายว่าดำดงก็ถูกใจนะคะเนี่ย เพราะว่ารถสีขาวด้านในเบาะแดงที่สำคัญมีคันเดียวด้วยค่ะ รถเพิ่งรับเข้ามาเลยนะคะ ราคาก็ดีดูสิคะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง และแน่นอนค่ะ Europa Motor นะคะ มอบส่วนลดให้เลย งานนี้นะคะ ลด หนึ่งแสน นะคะ ทุกรุ่นทุกคันและสูงสุดนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารุ่นไหนบ้างที่ลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คันนี้ลด หนึ่งแสน ค่ะคุณผู้ชม เหลือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ นี่ สามสองศูนย์ ดี จี ที มีคันเดียวด้วย ดำดงถูกใจแน่ค่ะ มาดูอีกรุ่นหนึ่งค่ะ BMW Series สาม โฉม จี ยี่สิบ ค่ะ นี่เลย สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ค่ะ ตอนนี้ในสต็อกนะคะ มีให้เลือก สอง คันเลยค่ะคุณผู้ชม รถสีขาวและรถสีดำค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ รถสีดำเนี่ยราคา หนึ่งล้ หกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และอีกคันหนึ่งนะคะ สีขาว หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ทั้งสองคันค่ะ มีส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ คุณผู้ชม ชอบสีขาวหรือสีดำกันคะ มาดูกันได้เลยนะ สามสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ค่ะสำหรับรุ่น สามสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ตอนนี้นะคะ ติดจองหมดเลยค่ะ น่าเสียดายมากๆ แต่เดี๋ยวจะมีรับเข้ามาเพิ่มอีกค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ทักไลน์มาสอบถามไว้ก่อนได้นะคะ อ่าขยับไซส์มาอีกนิดนึงค่ะสำหรับรถ BMW Series ห้า โฉม จี สามสิบ ค่ะคุณผู้ชม นี่ข้างๆ อาร์ ไอ คันนี้จะเป็นรุ่น ห้าสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ค่ะ คันนี้โอ้โห ราคาดีล้านกลางๆเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ซีรีส์ห้า มาพร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทด้วยเหลือ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นโอ้ยได้ขับแล้วนะคะ รถ BMW Series ห้า M Sport ด้วยคันนี้นะคะ รุ่นท็อปเลยค่ะ สนใจมาดูกันได้เลย แต่ซีรีส์ห้าไม่ได้มีแค่เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตอนนี้มีอีก สอง คันค่ะ เป็นรุ่น Plug-in Hybrid ค่ะ ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport แอล ซี ไอ ค่ะ และ ห้าสามศูนย์ E Elite แอล ซี ไอ ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถปีใหม่แล้วก็ราคาก็ดีด้วยนะคะ ไม่เกิน สอง ล้านค่ะ คุณผู้ชมสำหรับซีรีส์ห้า Plug-in นะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมอยากขับซีรีส์ห้าก็ได้ขับและมีงบไม่เกิน สอง ล้าน มีให้เลือกถึง สาม คันแน่จะเลือกคันไหนดีคะนอกจากนี้ค่ะไม่ได้มีแค่นี้ ถัดมาอีกรุ่นหนึ่ง BMW Series หก ค่ะคุณผู้ชม เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆ นี่อาไอรีบมาบอกก่อนเลยนะคะ ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาเลย หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport ค่ะ คราวที่แล้วนะคะ รถเข้ามารีวิวปุ๊บไปปั๊บค่ะ ไวมากๆ นี่เข้ามาอีกแล้ว ใครสนใจรีบติดต่อทักมาเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยรถเพิ่งรับเข้ามา ทางยูโรป้าก็มีมาตรฐานนะคะ ในการคัดรถเข้ามาที่ศูนย์ของเรานะคะ รถทุกคันนะคะ เช็คประวัติก่อนนะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็ค สามร้อยหกสิบ องศาชุดใหญ่เลยค่ะ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตามมาตรฐานของ BMW เลย ที่สำคัญ Europa Motor นะคะ มีการเก็บงานสีให้เรียบร้อยแล้ว เพราะเรามีอู่สีของเราอยู่ที่ด้านหลังนะคะ รถที่คุณจะได้ขับนะคะ บอกเลยสภาพเนี้ยบสวยเหมือนรถใหม่แน่นอนค่ะ อ่ะและมาถึงไซส์ใหญ่สุดนะคะของรถสปอร์ตซีดานค่ะ นี่เลย BMW Series เจ็ด เจ็ดสี่ห้า แอล อี M Sport ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ อาร์ ไอ ก็เพิ่งรีวิวไปนะคะ รถสวยหรูเหมาะกับผู้บริหารมากๆ ออปชั่นข้างในนี่คือมาครบมาเต็มนะคะ คันนี้เป็น แอล ซี ไอ แล้วด้วยค่ะ ใคร plan ออกรถรับปีใหม่ไทยนี้นะคะ ต้องจัดเลยเพราะราคาดีเพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และยังมีส่วนลดให้นะคะ หนึ่งแสน บาทเลยที่ Europa Motor เหลือเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นด้วยนะคะ อยากได้ต้องรีบจองมาให้ไวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นอื่นกันต่อเลยนะคะ อุ๊ย ที่ยูโรป้ามี แซด สี่ ค่ะคุณผู้ชม แต่คันนี้โซไปแล้วโห ดำดงเอ้ย อดขับเลยค่ะคุณผู้ชม มีคนจองตัดหน้าไปแล้ว แสดงว่าจะไปขับเที่ยวสงกรานต์นี้แน่เลยเนี่ย โดยเฉพาะดูสิคะ รถเขาเปิดประทุนได้แบบนี้ขับไปเที่ยวทะเลอ่ะ รับลมชิลๆนะโหอยากให้ดำดงได้ขับจังเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันค่ะ มาค่ะ รถสปอร์ตเราก็มีให้แล้วนะคะ หลายรุ่นเลย ซีรีส์สาม ซีรีส์ห้า ซีรีส์หก ซีรีส์เจ็ดนะคะ ยกทัพกันมาจัดเต็ม มาดู S Series กันบ้างดีกว่า รถ เอส ยู วี บอกเลย จัดเต็มยิ่งกว่า มีให้เลือกประมาณ ยี่สิบ คันเลยค่ะคุณผู้ชม มาแบบครบทุก X ค่ะ บอกเลย เริ่มกันที่นี่เลย BMW เอ็กซ์ หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้ในสต็อกมีเลือก สี่ คัน ที่สำคัญราคาดีด้วย ราคาเริ่มต้นค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง สิบแปด ไอ นะคะ มีให้เลือก สอง คันเลยค่ะ รถสีขาวสวยสปอร์ตเลย ราคาเบาๆแบบนี้ ต้องรีบเลยค่ะคุณผู้ชม ใครฝันอยากขับรถ BMW แนะนำเลย เริ่มต้นด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนเลยค่ะ รถอเนกประสงค์แบบนี้นะคะ ขับสนุกคล่องตัวแน่นอน อย่างคันข้างๆนะคะ คันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport ค่ะ เป็นรถชุดแต่ง M Sport รุ่นท็อปเลยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับสีดำนะคะ มีให้เลือกถึง สอง คันเลย และราคาก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ ไม่เกินล้านห้าค่ะ ราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และมีส่วนลดให้อีก หนึ่งแสน ค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ จะบอกว่ารถ เอ็กซ์ หนึ่ง ในสต็อกของเราตอนนี้นะคะ ไมล์ก็ไม่เยอะและ บี เอส ไอ Warranty ยังมีเหลืออยู่ทุกคันด้วยนะคะ ก็อุ่นใจแน่นอนหากได้ขับรถ BMW ค่ะ ถัดจาก เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ก็มาเป็นรุ่น เอ็กซ์ สาม ค่ะ แต่จะบอกว่าคุณผู้ชม รถที่ไอรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ รุ่น เอ็กซ์ สาม ทั้งหมดนะคะ ถูกจองหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ในสต็อกนะคะ ก็เลยรีบรับเข้ามาอยู่ หนึ่ง คันค่ะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ สาม ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport แอล ซี ไอ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็ทำการตรวจเช็ค สามร้อยหกสิบ องศาอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้นำขึ้นมาโชว์ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ รถสีเทานะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันค่ะ แต่ที่จะแนะนำนะคะนี่เลย BMW เอ็กซ์ สี่ อืม คันนี้ดำดงถูกใจแน่นอน ดูจากสีสิคะคุณผู้ชม สีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้โดดเด่นสุดๆเลยค่ะ เที่ยวสงกรานต์นี้ โอ้โห ใครๆก็ต้องมองค่ะ นี่คือ เอ็กซ์ สี่ ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport ค่ะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ สีแดงเบาะดำค่ะ คันนี้เนี่ยไมล์ประมาณ หกหมื่น นะคะ ซึ่ง อาร์ ไอ ก็เพิ่งทำรีวิวไปนะคะ บี เอส ไอ Warranty ก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะ ราคานะคะ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และคันนี้มีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทค่ะ เหลือเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปบอกดำดงให้มารีบจองเลยดีกว่า เอ็กซ์ สี่ คันนี้ค่ะ Europa Motor ศูนย์รวมรถ บี เอ็ม Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน และตอนนี้มีรถ BMW เอ็กซ์ ห้า ให้คุณผู้ชมได้เลือกถึง แปด คันค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ เอ็กซ์ ห้า ของเรานะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นมาก ๆ ทั้ง เอ็กซ์ ห้า สามสิบ ดี เอ็ม Sport เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ และ เอ็กซ์ ห้า สี่สิบห้า อี เอ็ม Sport เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ค่ะ อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วชอบขับเครื่องยนต์แบบไหนกันคะ มาเลือกได้เลยนะคะ อย่างข้างๆตอนนี้นะคะ อา อยู่กับ BMW เอ็กซ์ ห้า สี่สิบห้า อี เอ็ม Sport ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ สีสวยมาก มีเพียงคันเดียวด้วยในสต็อกนะคะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะคะ ราคา สามล้านเก้าหมื่น บาท และพิเศษกว่านั้น เอ็กซ์ ห้า นะคะ มาพร้อมส่วนลดจัดเต็ม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะเหลือเพียง สองล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ไม่เกิน สาม ล้านนะคะ เอ็กซ์ ห้า คันนี้ ใครสนใจ เอ็กซ์ ห้า รีบเลยค่ะ รีบมาดูกันได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ มีข่าวมาบอกค่ะ รถ BMW เอ็กซ์ หก ตอนนี้หลุดจองค่ะ ใครอยากได้จองต่อให้ไวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ รถ BMW เอ็กซ์ หก นะคะ ของเรามีให้เลือกถึง สอง คันเลยค่ะ เอ็กซ์ หก สี่สิบ ไอ เอ็ม Sport จี ศูนย์หก ค่ะ และ เอ็กซ์ หก สี่สิบ ไอ เอ็ม Sport โฉม แอล ซี ไอ ค่ะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ รถสีขาวนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเอง คุณผู้ชม ไมล์พันนิดๆค่ะ แบบนี้จะหาที่ไหนได้คะ ต้องที่ Europa Motor เลยนะคะ รถใหม่มาก อยากดูรีวิวใช่ไหมคะ รีวิวให้แล้วค่ะ กลับไปดูได้เลยนะคะ รีวิวแบบจัดเต็มทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากขับนะคะ รีบมาเลยค่ะ รีบมาที่ Europa Motor เลย ซึ่งคันนี้ราคาดีด้วยนะคะ ราคา ห้าล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ และถามว่า เอ็กซ์ หก ของเรานะคะ มีส่วนลดไหม มีให้แน่นอน คันนี้นะคะ ส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ เหลือเพียง สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มาค่ะ รถสวยแบบนี้นะคะ ต้องรีบเป็นเจ้าของเลยค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ไล่มาขนาดนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก แล้วจะขาดพี่ใหญ่อย่าง เอ็กซ์ เจ็ด ไปได้ยังไงคะ นี่เลย BMW เอ็กซ์ เจ็ด สามสิบ ดี เอ็ม Sport ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะอายเพิ่งทำรีวิวไปนะคะสำหรับ เอ็กซ์ เจ็ด สี่สิบ ดี เอ็ม Sport ต้องบอกว่าขอบพระคุณคุณลูกค้าค่ะ ที่รับชมรีวิวเสร็จแล้ว รีบจองมาอย่างไวเลยค่ะ รถก็เลยโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่บอกว่ามี สาม คันตอนนี้นะคะ เหลือคันเดียวเท่านั้นค่ะ เอ็กซ์ เจ็ด คือคันนี้เลยค่ะ ใครสนใจอยู่นะคะ ต้องรีบเลยคันนี้นะคะ รถสวยแล้วก็ราคาดีด้วยค่ะ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้เพิ่งทำรีวิวให้ได้ชมไปเลยค่ะ ราคา สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะสำหรับ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับส่วนลดแบบจัดหนักค่ะ ลดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ คุณผู้ชมเหลือเพียง สี่ล้านสี่หมื่น บาทเท่านั้นค่ะ สี่ล้านได้ขับแล้วค่ะ BMW เอ็กซ์ เจ็ด เจ็ด ที่นั่งนั่งสบายแบบนี้ จะไปเที่ยวสงกรานต์หรือไปเที่ยวตอนไหนก็นั่งสบายทั้งครอบครัวเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปีนี้อยากขับรถไฟฟ้ากันใช่ไหมคะ อยากขับก็ต้องได้ขับเลยค่ะ ที่ Europa Motor มีรถ BMW Premium Used Car รถไฟฟ้าให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วค่ะ นี่เลย BMW ไอ เอ็กซ์ สาม เอ็ม Sport ค่ะ คันนี้สีสวยมากเลยจริงๆ เหมาะกับอาอายมากวันนี้ก็แต่งมาโทนเดียวกันเลยนะ ฟ้าน้ำเงินนี่ โอ้โห ถ้าขับไปเที่ยวสงกรานต์ก็สดใสแน่นอนนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ภายนอกสีน้ำเงินด้านในเบาะสีดำนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะมาพร้อมกับ บี เอส ไอ สี่ ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ และวารันตีไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ราคาก็ดีด้วยค่ะ เพียง สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น คันนี้มาพร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ถ้า ไอ เอ็กซ์ สาม คันนี้ยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำค่ะ และมาถึงรุ่นไฮไลท์ที่สุดของเราเลยค่ะ BMW ไอ เอ็กซ์ สี่สิบ ค่ะ คันนี้นะคะ เพิ่งนำรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้เลย ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ สวยมากแล้วก็เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์ก็น้อยแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้มาพร้อม บี เอส ไอ หก ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ วารันตีไม่จำกัดระยะทางสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบเก้า ค่ะ ในราคาดีดี สามล้านเจ็ดแสนเเก้าหมื่น บาท และแน่นอนคันนี้นะคะ มาพร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ เหลือเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ BMW ไอ เอ็กซ์ สี่สิบ นะคะ บอกเลยเป็นรถไฟฟ้าที่พละกำลังแรงม้าไม่ธรรมดาเลย และดีไซน์ของรถสวยมากๆเลยนะคะ ภายในก็กว้างนะคะ สะดวกสบาย เหมาะที่จะขับในปีนี้แน่นอนค่ะ ใครอยากเปลี่ยนรถที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมมีข่าวมาบอกด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ขับรถ BMW อยู่ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปค่ะ อยากที่จะเอารถรุ่นเก่าของคุณนะคะ มาเทรดอิน ขับเป็นรถ BMW คันใหม่ค่ะ ขยับไซส์ขึ้นมา อย่างเช่นเป็นรถ X Series หรือรถไฟฟ้าแบบนี้นะคะ สามารถนำรถเก่ามาประเมินราคาที่ Europa Motor ได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน พร้อมรับราคาดีดีราคาสูงกว่าท้องตลาด และแน่นอนมีแคมเปญพิเศษด้วยนะคะ จะได้รับทันที Apple Watch หนึ่ง เรือนไปเลยค่ะ โอ้ ได้ราคารถเก่าดีดี ได้ราคารถใหม่ก็ดีดี และยังได้ของแถมกลับบ้านไปอีกด้วย คุ้มที่สุดแล้วค่ะ ออกรถที่ Europa Motor นอกจากนี้นะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ออกรถศูนย์บาท จัดไฟแนนซ์กับ BMW Leasing ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วย โอ้โห แบบนี้จะไม่ออกรถที่ยูโรป้าได้จริงๆหรอคะ ดำดงยังออกเลย ราคาก็ดีแบบนี้นะคะ ต้องรีบเลย สนใจรุ่นไหนค่ะ รีบทักไลน์มาได้เลยนะคะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้อาอายต้องขอตัวก่อนนะคะ อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว สวัสดีค่ะ
คุณดำดงจองคันไหนดีคะ
เฮ้ย ถูกใจหลายคันเลย วันนี้
เอาคันไหนด
คันนี้เลย
ี
คันนี้เลย อยากได้ อยากได้
ไปค่ะ ไปทำสัญญากัน
โอ้โห พอมากค่ะ
ไปค่ะ